โป่งร้อนเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับสวัสดิ์สมศักดิ์เป็นคนยิงลูก ไม่เข้ากรอบครับ ลองโลดโยนข้ามมาที่ปีกขวาเบอร์ 22 โอ้โห
ยังไงครับตรงนี้
กรรมการว่ายังไงครับให้ฟาวล์
ครับกรรมการให้สัญญาณครับ
ปั่นมาเข้ามือผู้รักษาประตูของฝั่งนายามมาที่ดาบหลวดบรรจงครับบรรจงเปิดมาที่กองกลางคือตัวคีย์แมนของสภ.โป่งร้อน มาที่ท่านรองครับท่านรองนี่ก็ตัวเก๋าประจำภจวเลยครับ โอ้โหโป่งได้ยิงก่อนเลยโอ้โห ปีกของโป่งไอของนายอาม ซัดลูกนี้ เสียบเสาเข้าไปเลยครับเช็ดเสาเข้าไปเลยครับเช็ดเสาสอง เรียนโอ้โหโดนกระแทกครับโอ้หมวดน้อยโดนกระแทกลงไปกรรมการให้ฟาวครับ ชิงตัดบอลได้ก่อนลูกมา หมวดน้อยเป็นคนโอ้โห ผู้รักษาประตูรับได้ลูกนี้ ผู้รักษาประตู อ้าว
รอบอลนะครับ
เอาละลูกนี้กรรมการจะว่ายังไงครับ ปล่อยแล้วจับ โอ้ โป่งน้ำร้อนทำอะไรครับลูกนี้ถือว่าไม่เข้าใจกันครับ ฝั่งขวา เปิดเข้าไปผู้รักษาประตูโอ้โหออกมาชกไม่โดนนะครับโอ้โห เบอร์27เปิดมาที่ พี่น้อยหมวดน้อยอดีตศูนย์ เยาวชนทีมชาติไทยจะทำยังไงโอ้โหลูกสาวตัว
ฟุกไอ้ฟุกยังไงโอ
ทำได้ ไม่ได้ครับ
้
โอ้โห โป่งร้อนซ้ำ เข้าไป สู้กันได้เข้มข้น
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
โอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟแล้วเซฟอีกเตะออกข้างไปครับโอ้โหจาก หาลูกที่จะโต้เอาแล้วครับเนี่ยพอโป่งได้
ส่งได้นะครับตรงนี้
โป่งได้รถอยู่ที่พี่น้อยพี่น้อยทำไงพี่น้อยโอ้โห
เรียบร้อยไหม ไม่ได้นะครับลูกนี้โอ้
ศูนย์หน้าระดับภจว.จันทบุรีโอ้โห ทำไม่ได้บอลฟุตบอลมีเสน่ห์ของตรงนี้ครับเสน่ห์ของฟุตบอล เสน่ห์ของฟุตบอลเอาแล้วโป่งได้แล้วโอ้โหเฮ้ย
จานยังไงครับจาน
เอา กรรมการมีอะไร
จุดโทษไหมครับ
จุดโท
จุดโทษนะครับลูกนี้โป่งร้อนได้นะครับ
ษลูกนี้ โอ้
อาจารย์เจมเข้าข้างหลังนะครับ ลูกนี้
กรรมการว่าไงครับ ไอ้โป่งร้อนลูกนี้ หวดน้อย ย่อง ยืนนิ่งสมาธิ ทำไรทำไรทำไรเดินไปยิง
เรียบร้อยครับโอ้
กลายเป็นประตูตีเสมอของสภ.โป่งน้ำร้อนจาก ตอนนี้โป่งร้อนลังได้มาที่แม็กฝั่งขวาปีฝั่งขวาเปิดมาที่
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้โห
ศูนย์หน้า ศูนย์หน้าโอ้โห เจ้าอะไรครับ
ตาต้านะครับลูกนี้ตาต้า
เจ้าตาต้าตาต้า โอ้โหโป่งร้อนโหมบุกหนักมากตอนนี้
ซัดไกลเลยครับลูกนี้ยังไงโอ้โหข้ามคานไปครับ
ทั้งยิงไกลทั้ง เปิดจากด้านข้างทั้งลูกเตะมุมครับมาแล้วครับนายอาร์มได้บอลขึ้นมาหลุดมา ยิงครับเฮ้ยโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้ เย้ขนาด กลางหมายเลข32แทงมาที่หมวดน้อยหมวดน้อยถึงอายุขนาดนี้แล้ว โอ้โห หมวดน้อย ลากระยะทางในการลากมันเยอะเกินไปครับก็
ยิงดิยิงเรียบร้อยไหมโอ้โห เรียบร้อยนะครับลูกนี้ตาต้านะครับลูกนี้ ตาต้าครับลูกนี้
มั่นใจแค่นั้นแหละ
ปลดล็อกแล้วนะครับปลดล็อกแล้วสำหรับตาต้านะครับ อัดอั้นมา3 เกมแล้วนะครับยิง
เอาละ ใครเฮเมื่อกี้เนี่ย
ไปนะครับสำหรับเจ้าบุญหลายครับ เซตมาลูกนี้ยังไงยังไงโอ้โห
เฮ้ย โอ้ประตูแน่นอนจริง
ผู้รักษาประตูเขา
ประตูเขาแน่นอนจริงครับ
เหนียวแน่นครับลูกนี้
สำหรับผมว่ามัน
โป่งร้อนยังคลองบอลอยู่นะครับ
เตะผิด โป่งร้อนคลองบอลมาที่กองหน้า โอ
โอ้โห้ ลูกนี้ต้องให้เครดิตผู้รักษาประตูนะครับ
ตอนนี้ฝั่งในอาร์มเริ่มอัดฉีดเริ่มเข้มข้นเลยมองเช็ดไปโอ้โห เอ้าผู้รักษาประตูรับหลุดโอ้โห มีกระชอกครับ เสียงกองเชียร์เอาเริ่มมาแล้วครับเขาไม่จ่ายบอลให้ก็ออกมาครับกองเชียร์โปรเริ่มโมโห
ตาต้ายังไงครับลูกนี้โอ้โห
โดนมือผู้รักษาประตูอีกแล้ว กองเชียร์ก็บอกให้ครับ เขาไม่มีจะให้แล้วจะเอาอะไรอีกครับโอ้โห เอาละหมวดน้อย
ยังไงครับลูกนี้
หมวดน้อยทันนะ
ยังไงครับ กรรมการมองยังไงครับ
กรรมการโบกมือย่อยๆบอกว่าไม่ฟาวนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตู เอาแล้วเอาแล้วขายไปกี่กองเชียร์
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้ยยังเซฟได้นะครับสำหรับโอโซนนะครับ
บอลลูกนี้ โอ้ โอ้กฤษณะ หมายเลข57มงออกจากเส้นประตู ดับจอทำไงดับจอโอ้โห
ยังไงครับลูกนี้
กรรมการโบกมือครับ
โอ้โห
ลูกนี
ลูกนี้
้
ผมนึกว่ายิงรักบี้นะครับลูกนี้
โอ้โห เฮ้ยใจเย็นตอนนี้ผมจะอัด
ไปแล้วกูนั่งเฉยๆดีกว่า
ใจเย็นพี่ไปเดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยว
ยังไงครับผมคิงหน้าประตู
คลิกหน้าประตูโอ้โหติดบล็อกของสภานายาม
โอ้โห ยังติดบล็อกครับ
เฮ้ยโอ้โห เจ้าบุญหลายเปิดมาที่ กรอบเขตโทษ มาที่รองวิโรจน์เปิดนะโอ้โหประตูสุดยอดนะครับลูกนี้โอ้โห เกมบุกเต็มที่ เอาละนายอาม เทไปเข้าทางของโป่งร้อนโป่งร้อนเปิดมาที่กองกลาง กองกลางส่องหรือไม่เรียบ
เรียบร้อยไหม
โอ้โห เรียบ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 
หมาพันธุ์นี้มันขี้เล่นเนี่ย โกลเด้นน่ะ
บอกโกลเด้นมันขี้เล่นครับ แต่ถ้าเล่นขี้นี่ไม่เคยใครอุ้มนะครับ
ยิงครับลูกนี้ยังไง
ยิงโอ้โหยิงเบิร์ดอีกแล้วครับถือว่าพลังยังเหลือครับสำหรับสภ.
เป็ดก็ไม่มีหรอกมันมีรอยขาดอยู่ตรงนู้น
โป่งร้อน โป่งร้อนนะที่กองกลางรองวิโรจน์จ่ายไปที่ศูนย์หน้า ศูนย์หน้า ศูนย์หน้ามาที่ กองกลาง รองวิโรจน์ยิง ปุ๊บ
เฮ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยไหมโอ้โหบอลชนคานนะลูกนี้
โอ้ ยชนคานครับ รองวิโรจน์ถือว่าพลังดีมากครับโอ้โหตรงครับ
เราเก็บบอลได้ดีกันอ่ะ
โอ้โหเจ้าตาต้าของโป่งร้อนไปที่หมวดน้อยหมวดน้อยหลอกหนึ่งทีหลอกหนึ่งทีทำไม
เรียบร้อยไหมโอ้
โอ้โห
โห
เปิดได้ให้กองนะ ยังไงก็ไม่เข้าครับเจ้า เมฆ ใช่ไหม เบอร์27ทางทีมงานสภ.โป่งร้อนซ้ายแล้วก็ ลากไปลากไปลากไปหลอกอีกทีครับ
คอสบอลเข้าไปลูกนี้
ขอเข้าไป ที่ โบงย้อนมา หมวดน้อยหมวดน้อยไม่ยอมหมวดน้อยจะยิงโอ้โห เข้ามือตาประตู อีกครั้งหนึ่งครับแล้ว เอาตัดไปอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นสภ.โป่งร้อน ยิงเข้าไปแล้วครับโดยหมายเลข27ครับโอ้โห
สอสมศักดิ์นะครับลูกนี้
โอ้โห หมวดน้อย ยิงลูกนี้ไปที่เสาแรก กองกลางของโป่งร้อนแน่นมากครับ ตอนนี้ เปิดมาที่ฝั่งปีกขวาปีกขวา ของโป่งยิง
ร้อยโอ้
โอ้โห
เรียบร้อย
คนนี้ เหมือนตอนลูกสภ.นายามยิงโป่งร้อนเลยครับ
เลือกดีนะลูกนี้ เนียนกริบเลยอ่ะ
ล็อกหลบเป็นกลวยเลยครับเปิดมาที่ปีก ดับรวดมันจง เปิด ยิงเลย โอ้โห ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากครับ สำหรับผม โอ้โห อนุการกำลังจะลงครับบอล อนุการกำลังจะลงโอ้โห เอา ขอบคุณครับขอบคุณเสียงตบมือจากแฟนๆครับ กองเชียร์สำหรับทุกโรงพักครับ